ห้า บทเรียนชีวิตที่ทุกคนควรรู้เพื่อสร้างแรงบันดาลใจ บทนำ ชีวิตเต็มไปด้วยบทเรียนที่สามารถเปลี่ยนแปลงเรา ให้เป็นคนที่แข็งแกร่ง ขึ้นมีปัญญามากขึ้น และมีแรงบันดาลใจในการก้าวไปข้างหน้าบทเรียนเหล่านี้ ไม่ได้มาจากตำราเรียนเท่านั้นแต่มาจากประสบการณ์และความท้าทายที่เราต้องเผชิญในชีวิตประจำวันวันนี้เราจะมาแบ่งปัน ห้า บทเรียนชีวิตที่ทุกคนควรรู้เพื่อเสริมสร้างแรงบันดาลใจ และช่วยให้คุณก้าวข้ามอุปสรรคในชีวิตอย่างมั่นใจ หนึ่ง ความล้มเหลวเป็นส่วนหนึ่งของความสำเร็จ การล้มเหลวไม่ใช่จุดสิ้นสุดแต่เป็นจุดเริ่มต้นของการเรียนรู้ทุกครั้งที่เราล้มเหลว เราจะได้เรียนรู้วิธีการแก้ปัญหา และสร้างวิธีใหม่ ในการรับมือความล้มเหลวเป็นครูที่ดีที่สุด ที่จะทำให้เราเติบโตขึ้นและสร้างแรงบันดาลใจในการพัฒนาตนเอง หากคุณเคยล้มเหลว จงยอมรับมันและเรียนรู้จากมันเพื่อก้าวไปสู่ความสำเร็จที่แท้จริง สอง เวลาเป็นสิ่งที่มีค่าจงใช้มันให้เกิดประโยชน์ เวลาเป็นทรัพยากรที่ไม่สามารถซื้อคืนได้ดังนั้น การใช้เวลาอย่างมีคุณค่าเป็นสิ่งสำคัญจงตั้งเป้าหมาย และใช้เวลาในแต่ละวันอย่างมีประสิทธิภาพบทเรียนสำคัญคือการรู้จักจัดสรรเวลาและเลือกทำในสิ่งที่สำคัญกับชีวิตคุณมากที่สุด เพราะเมื่อเวลาผ่านไปคุณจะไม่สามารถย้อนกลับมาเปลี่ยนแปลงอะไรได้อีกแล้ว สาม การเปลี่ยนแปลงเป็นสิ่งที่หลีกเลี่ยงไม่ได้ การเปลี่ยนแปลงเป็นสิ่งที่ทุกคนต้องเผชิญไม่มีสิ่งใดอยู่กับเราตลอดไปไม่ว่าจะเป็นสุขหรือทุกข์บทเรียนนี้สอนให้เรายอมรับการเปลี่ยนแปลงและปรับตัวให้พร้อมเสมอเมื่อคุณ พร้อมที่จะเปิดใจรับสิ่งใหม่ๆ ไม่ว่าชีวิตจะนำพาคุณไปทางไหนคุณก็จะสามารถเดินต่อไปได้อย่างมั่นใจ สี่ ความสัมพันธ์มีความสำคัญมากกว่าสิ่งของ ชีวิตที่ดีไม่ได้วัดจากความมั่งคั่งทางวัตถุแต่จากความสัมพันธ์ที่เราสร้างกับผู้คนรอบข้างบทเรียนนี้สอน ให้เราเห็นคุณค่าของครอบครัวเพื่อนและคนที่รักการมีความสัมพันธ์ที่ดีจะทำให้คุณมีแรงบันดาลใจ และความสุข ในการดำเนินชีวิตมากยิ่งขึ้นจงให้ความสำคัญกับคนที่อยู่รอบตัวและสร้างความสัมพันธ์ที่มีคุณค่า ห้า การรักและเคารพตัวเองเป็นกุญแจสู่ความสุข สุดท้ายบทเรียนที่สำคัญที่สุดคือการรัก และเคารพตัวเองเมื่อคุณรักตัวเองคุณจะมองเห็นคุณค่าในสิ่งที่คุณทำ และไม่ปล่อยให้คำวิจารณ์จากคนอื่นมากำหนดความรู้สึกของคุณการเชื่อมั่นในตัวเอง และยอมรับตัวตนจะทำให้คุณสามารถ